คือเวเนเนี่ย เวเนซุเอลา จริงๆเขาเป็นประเทศที่เมื่อก่อนน่าอิจฉามากนะ ได้มิสไทยแลนด์ได้มิสเวิลด์ตลอดเลยอะ นางงามระดับโลกอะสวยที่สุดอยู่นี่ แบบได้แบบมิสยูนิเวิร์สอะอยู่ที่เวเนซุเอลาเวเนซุเอลาตลอดเลยอะ จำได้ไหม คนสวยๆที่เป็นนางงามระดับโลกอะส่วนใหญ่จะมาจากลาตินอเมริกาก็คือเวเนซุเอลาอาร์เจนตินาอะไรประเภทอย่างเงี้ย ชิลีอะไรเงี้ย ล่าสุดมีประธานาธิบดีชิลีมั้งผู้นำชิลีออกมาประณามอเมริกาเพราะว่าประธานาธิบดีผู้นำชิลีเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่หนุ่ม เขาก็บอกว่าเนี่ยอเมริกาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องถ้าเกิดทำแบบนี้ต่อไปก็ประเทศอื่นก็โดนเหมือนกันนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่สนใจ กฎบัตร ไม่สนใจกฎบัตรไม่สนใจหลักเกณฑ์ไม่สนใจ ไปล่วงล้ำอธิปไตยของประเทศอื่นแบบนี้ถ้าเป็นเช่นนี้ทำกับประเทศเวเนได้ก็สามารถทำกับประเทศอื่นก็สามารถโดนได้เหมือนกัน ประมาณนี้ ดร.คะจะมีสงครามโลกครั้งที่3จริงหรือไม่คะ หมอดูเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่มึงไม่ต้องคิดหรอกว่าหมอดูจะแม่นหรือไม่แม่น มึงก็เดาได้แล้ว แค่นี้ก็เดาได้แล้ว ถ้าจีน ฉันคิดว่าจีนไม่ปล่อยหรอก รัสเซียก็ไม่ปล่อยหรอก มึงว่าไหม รัสเซียเนี่ยเป็นคู่ค้าน้ำมันกับเวเน จีนเนี่ยเพิ่งจะดีลซื้อน้ำมันกับเวเนซุเอลา แล้วปรากฏอเมริกาแม่งไปยึดเลย มึงดีลซื้อใช่ไหมกูยึดเลยกูยึดแม่งเลย อเมริกามึงนึกดูมึงดูโดนัลด์ทรัมป์ผู้เฒ่ามึงดูผู้เฒ่ามึงดูผู้เฒ่าโดนัลด์ทรัมป์ยึดเลยแม่งมืดยึดเฉยเลยมันบ้า มันยึดเอาเลย ประเทศอื่นเขาไปดีลซื้อเจรจาซื้อ อีนี่แม่งปล้นแม่งเลยอ่ะ เอากับมันสิ อีโดนัลด์ทรัมป์นะ เอากับมันสิ ตอนนี้จีนกำลังพิจารณาอยู่ประธานสีกำลังพิจารณาอยู่ว่ากูจะเอายังไงกับมึงไอ้เฒ่าบุญธรรม ท่านประธานสีกับท่านประธานปู ปูไหนวะปูติน ปูตินเว้ยไม่ใช่ปูยิ่งลักษณ์ ท่านประธานสีกับท่านประธานปูติน กำลังสายตามองลอดแว่นอยู่ กูจะเอายังไงดีวะ อีห่าเอ้ย จริงๆถ้าเกิดกูจะปล้นเวเนซุเอลากูก็ปล้นได้แต่กูไม่ทำ กูก็ ยึดถือกฎบัตรอะไรต่างๆอยู่มีมารยาทเหมือนกับพวกประเทศไทยนั่นแหละ แต่โอ้ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้เฒ่าโดนัลด์ทรัมป์แม่งล่อซะละ มึงเข้าใจปะ สีกับปูจะโดนยึดไหมโอ้ยมึงคิดได้เนาะ มึงรู้ไหม ประธานสีเป็นเจ้าหนี้ของอเมริกา ประเทศจีนเป็นเจ้าหนี้ของอเมริกาทุกวันนี้อเมริกาเนี่ย มีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่มีทุนสำรองด้วยไม่มีเงินสำรองมีแต่กระบอกปืน ประเทศอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยหายนะทางเศรษฐกิจนะ และสำคัญที่สุดไม่มีหลักประกันนอกจากกระบอกปืนนะ ดอลลาร์อเมริกาเนี่ยถ้าเกิดรวมหัวกันไม่ใช้ขึ้นมาเนี่ยไม่มีค่านะตอนนี้กลุ่มบริก ซึ่งนำโดยจีนกับรัสเซียก็รวมหัวกันไม่ใช้ดอลลาร์เป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกามีสิทธิ์ที่จะล้มละลายขายตัวนะฉันจะบอกให้มันถึงพยายามจะปล้นปล้นปล้นเขาก่อนนี่ไง เศรษฐกิจไปไม่ได้แล้วไปถามคนนิวยอร์กสิ ซอมบี้เต็มเมืองเลย จีนเนี่ยเธอรู้ไหม เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาถึง 4-5 ปีที่ผ่านมานี้เองอะ รัฐมนตรีคลังสมัยโจไบเดนน่ะ รัฐมนตรีคลังอเมริกาสมัยโจไบเดนน่ะลงเครื่องบินไปพบประธานสีไปพบรัฐมนตรีคลังของประเทศจีนหลายรอบมากไปขอกู้เงิน ทุกวันนี้เป็นลูกหนี้ของประเทศจีน เข้าใจป่ะแต่ที่มันแข็งอยู่ได้สตรองอยู่ได้เนี่ยเพราะกระบอกปืน ยุทโธปกรณ์มันเยอะ ไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะไปล่อกับมัน ขณะเดียวกันอเมริกามันจะมายึดจีนได้ไหมอเมริกามันจะไปยึดรัสเซียได้ไหมควายเหอะ ขนาดมันใช้ยูเครนเป็นตัวล่อ ใช้ยูเครนเป็นนอมินีจนป่านนี้ยูเครนเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วเพราะว่ารัสเซียซัดยูเครนซะหมอบเลย ตบหน้าประเทศอเมริกาไปแล้วเข้าใจยัง ยูเครนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอเมริกา แต่จริงๆยูเครนอ่ะมันอยู่ติดกันกับใกล้ๆกันกับประเทศรัสเซียแต่เสือกไป หงอเสือกไปขึ้นอยู่กับอเมริกาเสือกไปตัวเป็นตัวแทนนอมินีอเมริกาก็อีประธานาธิบดีที่มาจากตัวตลกของประเทศยูเครนไงมาจากดาราตลกอ่ะมันโง่ไง เล่นดาราตลกอ่ะต่อมาปุ๊บแสดงหนังเป็นประธานาธิบดีเท่านั้นแหละประชาชนชาวยูเครนเลือกมันเป็นผู้นำชาติ จากนั้นปุ๊บมันก็เล่นตลกให้ดูเลยจนนี้เป็นผู้นำชาติพาประเทศหายนะชิบหายหมดแล้ว มันก็หลบอยู่ที่อเมริกานั่นแหละ ยูเครนเละตุ้มเป๊ะเลยท่านประธานปู ตินล่อให้เละเลยตอนนี้ เข้าใจยัง สหรัฐจะล่มสลายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยจริงตอนนี้แค่มีคนกล้าที่จะซัดกับกระบอกปุ้ยมันเท่านั้นแหละกระบอกปืนมันอะ กระบอกปืนมันอะ มันใหญ่มากเพราะมันทำยุทโธปกรณ์ไว้เยอะแล้วมันก็ขายยุทโธปกรณ์ไปทั่วโลก แล้วของมันเนี่ยมันก็ มีนั่นมีนี่อะไรเงี้ย มันบอกมันมีนั่นมีนี่มันกลัวอยู่ประเทศเดียวมันกลัวเกาหลีเหนือ ทำไมล่ะเพราะเกาหลีเหนือเนี่ยมึงเข้าใจไหมไอ้นั่นไม่เข้าใครออกใครไง วันๆเกาหลีเหนือก็ ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ตะลังบังทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ตะลังบังมันกลัวอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือตะลังบังไปบนหัวกระบาลมันทำเนียบขาวไง มันกลัวใจเกาหลีเหนือ แล้วเกาหลีเหนือทำไมต้องคอยทำทดสอบอาวุธอยู่ตลอดเวลา มึงก็ไม่รู้ซะแล้วไอ้พวกนี้ก็เอ้าอีสมอยมีมึงไม่รู้เหรอ เกาหลีเหนือ มันปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น บ้านมันอะ มีฤดูหนาวแล้วก็ ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูหนาวแล้วก็หนาวมาก เข้าใจป่ะ ปีนึงอะปลูกพืชผักได้แค่2 เดือน ที่เหลือเนี่ยคือฤดูหนาวปลูกหาอะไรก็ไม่ได้ หนาวแล้วก็หนาวมาก ฤดูต่อไปเป็นฤดูหนาวฤดูต่อไปเป็นฤดูหนาวมากฤดูต่อไปหนาวมากมากมึงเข้าใจป่ะ ถ้ามึงเคยไปเกาหลีใต้ นั่นน่ะยังไม่ใช่ที่ที่หนาวมากเกาหลีเหนือเนี่ยหนาวจะถึงขั้วโลกอ่ะ มันปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นอาหารการกินไม่ค่อยมี เกาหลีเหนือก็เลย ต้องดูแลประชากรของตัวเอง ด้วยการแบบ นะ หาเงินจากทางอื่น หาเงินจากทางอื่น ให้คนอื่นเกรงกลัวเข้าใจป่ะประมาณนั้น ความแข็งแกร่งของเขาก็คือนิวเคลียร์ และเผด็จการ รวมประเทศกันเมื่อไหร่นะมึงเอ้ย กูอยากให้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้มันรวมประเทศกันจริงๆเลย แต่ถ้าเกิดรวมประเทศแล้วใครจะเป็นประธานาธิบดีวะ อีสองพ่อลูกนั่นอีลูกอีประธานาธิบดีเกาหลีเหนือปัจจุบันไม่มีลูกชายเว้ย มีแต่ลูกสาวมันกำลังปั้นลูกสาวให้เป็นทหารมึงนึกดู มันจะรอดไหมอีนั่นมันจะรอดไหมนี่ มันจะรอดไหม แล้วลูกสาวมันจะมีผัวได้ไหมแล้วผัวของลูกสาวมันจะต้องทำหน้ายังไงก่อนมึงเข้าใจไหมกูนึกไม่ออกว่ะ คิม แม่งเหมือนกับเหมือนมันไม่มีลูก จริงๆมันก็สามารถมีเมียหลายคนได้นะแต่มันก็มีเมียอยู่คนเดียวแล้วมันก็มีลูกสาวอยู่คนเดียวแล้วมันไม่มีลูกชาย มึงเข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มันรวมประเทศกันเมื่อไหร่นะ รวมประเทศมันคงรวมประเทศกันไม่ได้หรอกเพราะว่าประเทศยักษ์ใหญ่พวกตำรวจโลกอ่ะอย่างอเมริกา จีนมันก็ spoil เกาหลีเหนือรัสเซียก็ spoil เกาหลีเหนืออเมริกาก็ spoil เกาหลีใต้ ไอ้พวกโลกสามโลกนั้นน่ะยักษ์ใหญ่สามโลกนั้นน่ะมันก็คงจะไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้มันรวมปุ๊บเดี๋ยวแบ่งประโยชน์ไม่ลงตัว แม่เกาเหนือมันหนาวๆแล้วมันเอาเงินมาจากไหน มันก็ขายอาวุธไง มันก็ทดลองอาวุธขายอาวุธ แล้วมันก็จะมีเงินมาจากรัสเซียมีเงินมาจากจีนอะไรอย่างงี้ไงเพราะอีกสองประเทศนี้ก็กลัวมันเหมือนกันไงมึงเข้าใจยัง มันก็ดิวอย่างอื่นไง มึงก็ดูเขมรดิ อีเขมรเนี่ย ทรัพย์ในดินก็ไม่มีสินในน้ำก็ไม่มีประชาชนก็ไม่มีปัญญา ขนาดจะหาปลาแดกยังมาเอาปลากระป๋องบ้านกูไปแดกเลย ประเทศก็ติดทะเลแท้ๆชาวประมงก็ไม่หาปลา มึงเข้าใจป่ะก็มาเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านกูเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เขมรเนี่ยมันหาเงินจากไหนมันก็หาเงินจากบ่อนไงเก็บค่าตงจากบ่อน 30% สร้างบ่อนแม่งเลย เอาปอยเป็ดไปทำบ่อนแม่งเลยมีอยู่100 100 200 300บ่อนน่ะแม่งดูดเงินจากคนไทยมึงนี่แหละพอบ่อนยังไม่พอตั้งสแกมเมอร์แม่งเลยดูดเงินจากคนแก่กูบ้านกูนี่แหละ ไปละคน3 ล้าน 5 ล้าน 5 แสนขนาดดาราผู้ประกาศแม่งยังโดนเลยทีละ300,000 500,000เห็นไหม แล้วอะไรอีก ก็เอาทุ่นระบุยไปวาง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 แล้วบอกว่าเก็บยังไม่หมดไงเสร็จแล้วก็ไปเอาเงินบริจาคมาจากออตตาวาสมาคมออตตาวาก็มีญี่ปุ่นเป็นหัวโขนอยู่นั่นไง แม่งเสือกระดาษไม่ทำหาอะไรเอาเงินให้แต่คาแมคาแมเดี๋ยวคนนั้นบริจาคเดี๋ยวคนนี้บริจาคก็ได้เงินบริจาคมาแล้วแม่งก็ไม่เก็บ แล้วก็เอามาล่อขาทหารไทยอยู่นี่ไงนั่นแหละเขาจะยัง คำถามคือเกาหลีเหนือครับอีนี่ก็ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดอีกแล้ว กูกำลังเปรียบเทียบอีควาย กูเปรียบเทียบ ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาหาเงินมาจากไหน กูก็พูดให้ฟังไปแล้วจากนั้นกูก็เปรียบเทียบว่าเหมือนเขมรไง มันก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นมีแต่มันสำปะหลังแล้วมาลักลอบขายบ้านกู แล้วทรัพยากรก็ไม่มีประชาชนก็ไม่มีคุณภาพ เข้าใจไหมมันก็เลยต้องหาเงินจากเงินบริจาคไงไอ้ประเทศเขมรเนี่ยกูเปรียบเทียบให้ดู มึงเข้าใจยังเอ้ยไฟ ฟังให้ได้สับมึงสิ แล้วกูก็จะไม่ย้อนมาพูดใหม่ด้วยกูไปข้างหน้าเรื่อยๆตามให้ทันหน่อยสิมึงก็สติปัญญาความรู้ความสามารถก็มีเยอะกว่ากูอีกเวลากูพูดมึงก็อย่าย้อนแย้งดิแม้จะเถียงอยู่นั่นน่ะตั้งท่าจะเถียงอย่างเดียว เกาหลีเหนือกลัวอะไร เกาหลีเหนือกลัวประเทศจีนกับประเทศรัสเซียไม่คบไม่เป็นเพื่อน มันกลัวอยู่แค่นี้แหละ เขากลัวอยู่แค่นี้แหละ แต่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนั้นเกาหลีเหนือ เพราะว่า ประเทศเขาอ่ะ มันปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นจริงๆทรัพยากรก็ไม่มี ปลามึงจะไปหายังไงแม่งน่านน้ำทะเลเกาหลีเหนือมึงออกไปแม่งมือแข็งเลย มึงจะจับปลายังไงก่อน หนาว แต่เขาก็พยายามทำมาหากินแหละ ก็มีหลายอาชีพ สีปากอาจารย์สวยมาก Red Cherry สี Red Cherry อยู่ในนี้ นี่สี Red Cherry จาก359โปรโมชั่นเหลือ199รีบกดซื้อกันไป ปากฉ่ำ ถ้าทั่วโลกรุมอเมริกาต่อให้มันกองทัพใหญ่แค่ไหนก็ไม่รอดครับใครจะรุมมันล่ะ ใครจะรุมมันล่ะอีห่ามันบ้าจะตาย มันสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มไปหมดมันกดปุ่มแป๊บเดียวตะลังบังหมดประเทศอ่ะ เกาหลีเหนือก็ขู่มันมันก็ขู่เกาหลีเหนือ ต่างคนต่างขู่กันตอนเนี้ย วัดใจอ่ะ วัดใจกันเลยใครจะกดไวกว่ากัน จีนรัสเซียอาหรับเกาหลีเหนือ ต้องร่วมมือกันครับ เพอเจอร์จินตนาการมึงไปสั่งสิกูสั่งไม่ได้ กูสั่งให้จีนรัสเซียอาหรับเกาหลีเหนือไปร่วมมือกันแล้วก็จัดการกูสั่งเขาไม่ได้มึงไปสั่งเขาดิ มึงไปสั่งท่านประธานสีให้ได้ก่อนสั่งประธานปูนั่น ถ้าเขาจะทำเขาก็ทำกันนานแล้วแหละ ซื้อลิปก่อนทุกคนชมว่าลิปสีสวยสี red cherry จ้ะ ลิปสีนี้สี red cherry กดไปเลยค่ะ199 บาท200มีทอนบาทหนึ่ง200มีทอนบาทหนึ่ง200มีทอนบาทหนึ่งจัดไปค่ะ จัดไปค่ะ จัดไปค่ะจัดไปจ้ะ ปากสวยนี่เห็นไหม ลิป tint ดร.มัลลิกาเวลาทาปากปากจะฉ่ำไม่ตกล่องไม่เป็นขุย แล้วจะติดทน ไม่ติดแก้วไม่ติดอะไรเลย ไม่ติดแก้วไม่ติดอะไรคือลิปสติกอ่ะมันจะเป็น lip tint พอทาไปเสร็จ มันติดปากแล้วมันติดยาวติดยาวเกิน12 ชั่วโมง ขนาดจะเข้ามาหลับแล้วปากยังเป็นสีนี้อยู่เลย จริงเลิศมาก lip tint ติดทนนานแต่เป็นลิป เซรั่มบำรุงปากแก้ปากคล้ำแก้ปากดำแก้ปากหมากับปากเหม็นไม่ได้แต่แก้ปากดำได้แก้ปากคล้ำได้ และบำรุงปากเป็นเซรั่มปรับสีตามค่า pH ของผิวปากของแต่ละคน <coughs> ผมนี่ปลุกเมียมาซื้อลิฟต์เลยอาจารย์ครับถูกใจ <laughs> นี่ มึง สีนี้ใช้กระทากลางวันเธอต้องซื้อให้เมียเธอ3แท่ง มันจะมีทากลางวัน อันนี้สีทากลางวันนะมันจะมีอีก2แท่ง อันนี้คือสี red cherry ฉันทาอยู่ เวลาตอนเช้าๆฉันชอบทาสีชมพู pink ปากก็จะลดลงอีกนิดนึง step หนึ่งผัวฉันรักหลงฉันมากเพราะลิปสีนี้ ตอนเช้าจิบกาแฟมองหน้าผัวใช้สีนี้ แต่ตอนกลางคืนก่อนนอน ฉันใช้สีพีช และผัวจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องลิปผัวจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฉันทาลิปนอน ทำไมล่ะเพราะมันเป็นเนื้อ tint มันจะกลืนไปกับปากมันไม่ใช่เนื้อ matte มันไม่มีเนื้อครีมอยู่บนปาก พอทาเสร็จมันจะกลืนไปกับปากเราเลยและปากสวยมากเนี่ย ไม่ติดออกมาเลย เห็นไหม แล้วเวลาเธอจูบเมียเธอ จูบก็ไม่หลุด จูบก็ไม่หลุด มันจะหลุดได้ไงขนาดเอามือถูยังไม่หลุดเลย จูบก็ไม่หลุด ตอนกลางคืนใช้สีพีชมันจะดูไม่โจ่งแจ้งจนเกินไป มันจะไปดูไม่โจ่งแจ้งแต่ถ้าเกิดวันไหนฉันอยากเสียตัวฉันก็จะทาสีนี้แหละ ได้เรื่อง โอเคนะ ตามนั้น คิดถูกแล้วที่ซื้อลิป บอกเมียเธอด้วย นี่คือทางรอด แล้วก็โปรโมชั่น ตัวนี้เป็นลิปบำรุงนะไม่มีอะไรอันตรายค่ะสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลย ไม่มีเคมี ไม่มีเคมี no ไม่มีเคมีค่ะ ไม่มีเคมี สารสกัดธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ตัวความติ้นของมันเนี่ยนะคะมันความเซรั่มบวกกันกับฟิลเลอร์ของมันเนี่ย ทำให้ปากเราดูอวบอิ่มเนี่ยมันมาจาก สารสกัดจากลูกซัสต้นลูกซัสลูก ต้นซัสเนี่ยมันคล้ายๆกับต้นอ่อนของข้าวแต่ไม่ใช่ต้นข้าวนะ ต้นซัสเนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากต่างประเทศซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดให้ดูมีฟิลเลอร์แล้วก็ ปากจะดูอวบอิ่มเจอหน่อย โดยที่ไม่ต้องไปฉีดปากอันที่หนึ่งอันที่สองมีมัลเบอรี่อันที่สามมีสีมันสกัดจากต้นเลือดมังกรอันที่ห้ามี jojoba oil มี olive oil บำรุงปากไปอีกและมี niacinamide ที่จะไปช่วยแก้ปากดำ ส่งผ่านทาง TikTok ค่ะนี่ค่ะร้านดร.มัลลิกาอยู่ใน TikTok และปักตะกร้าให้แล้วอย่างนี้ไงคะ ปักตะกร้าให้อยู่ตะกร้าอยู่ด้านล่างจอ ค่ะ ตะกร้าจะอยู่ด้านล่างจอ ทำไม คุณคนนั้นถึงยังไม่เข้าคุกครับ อยู่ระหว่างประกันตัว สิ้นสุดทางเลื่อนแต่ประกันตัว อยู่ ประกันตัวอยู่ กินน้ำก็ไม่หลุด คือลิปเซรั่มดร.มัลลิกา นะกินน้ำก็ไม่หลุด เลิศ แล้วพอมันแห้งพอผ่านไปสักหลายชั่วโมงแล้วมันแห้งๆเธอก็เอามาเติมเอามาเติม คือมันจะเป็น ลิปบำรุงปากผู้ชายก็ทาได้นะ